ยูจินได้เมนูอะไรครับ
ข้าวผัดอเมริกันแล้วก็ไก่ทอดแล้วก็ไส้กรอกทอดแล้วก็ไข่ดาวค่ะ
ทำเป็นไหมเนี่ย
ทำไม่เป็นค่ะฝึกแต่อาหารเกาหลีไม่ค่อยฝึกอาหารอเมริกัน
ข้าวผัดอเมริกันเนี่ยไม่มีขายที่อเมริกานะ ขายที่เมืองไทยเท่านั้น
ค่ะหนูก็เพิ่งรู้วันนี้เนี่ยว่าข้าวผัดอเมริกันไม่ได้ไปขายที่อเมริกัน
ต้องเร่งแล้วนะ
ค่ะ
อย่าทำให้คนอื่นเปียกทั้งหมดนะคะ
โอเคค่ะ
เรียกหนูว่าไอ้จ๊าบตรงนี้มีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คน
วิ่งอีกแล้ว
จะยังไงดีครับ
กังวลมากเลยครับถ้าเกิดผมได้ของคนที่ยังไม่เสร็จเนี่ย ก็คือซวยเลยครับ
ฮะ ฮะ
ได้ข้าวผัดอันเดิม แล้วดูดิว่าเราได้ของใคร
ของยูจิน
จริงเหรอเพื่อนหั่นแค่หัวหอมใหญ่แค่นั้นเองครับที่เหลือไม่หั่นอะไรเลยครับผมก็ต้องมาจัดการเองทุกอย่างเลยครับ
คราวนี้ครับ
ครับ
ข้าวผัดอเมริกันได้มาจากยูจินใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ทำอะไรให้เราบ้าง
คือเขาแค่หั่นหัวหอมอะครับ หัวหอมใหญ่
โอ้ยเขาก็หั่นเยอะนะครับหั่นเยอะมากเลยเนี่ย
ผมไม่รู้เขาจะหั่นเยอะไปไหนเขาไม่หั่นอย่างอื่นเลยครับ
มันมีเวลาไม่เยอะเราก็ทำเท่าที่เราทำได้แล้ว
ทั้งหมดต้องเป็นงานของเราสิคะนี่
ใช่เลยครับผมปวดหัวมากเลยเมื่อกี้ผมวนมาผมก็ได้ที่เดิมครับ
โอ้โหนี่น่องไก่ยังไม่ทอดเลยถ้าคานี่ทำไม่เสร็จนี่นะเปียกทั้งทีมขอให้โชคดีครับ
ครับขอบคุณครับ ผมต้องรับจบทุกทุกอย่างเลยครับปวดหัวมาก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 
สู้ๆนะ
สวัสดีครับเรียกหนูว่าไอ้จ๊าบตรงนี้มีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจะ
ผมก็งงว่ามันจะดังอะไรนักหนาครับ
เหลือเวลาอีกสามนาทีเท่านั้นเตรียมเปียกได้เลย
ทอดไก่ทันอยู่
จานที่ดีที่สุดจานแรกเป็นของ คานี่ค่ะ
โอเคตกใจมากเลยครับเป็นสามจานที่ดีที่สุดมั่นใจขึ้นมากเลยครับ
แต่จานที่ดีที่สุดแล้วจะได้สิทธิพิเศษ จานเดียวเท่านั้น เป็นของ
เท่าที่ผมดูแล้วอ่ะผมคิดว่าผมมีสิทธิ์นะครับ
ขอให้ได้นะได้ขึ้นไปอยู่ข้างบนสบายๆ
ยูจินครับ
ด้วยความที่หนูไม่เคยได้จานที่ดีที่สุดเลย เราก็เก่งเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับยูจินด้วยนะคะ ยูจินจะได้รับสิทธิพิเศษในรอบต่อไป
สุดท้ายมันอยู่จริงผมก็ ผมตายเลยเนี่ยแกล้งเขาบ่อย
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada Shopee TikTok Line แอด
Haley Konya H Group.